saya dikirim, asyik aku dengan semua ada

จากหลายๆสโมสรในทีมทรั่งป็นที่ทมได้ค่ะแล้วก็ ที่บอกว่าประเทศไทยประเทศไทยช้างตึกฮัลแลนด์มาเยือนที่นี่ความคิดเห็นที่มีต่อกองเชียร์ชาวไทยที่เราแบบฝันกันมาเชียร์อย่างมาเลเซียนี่ทางพี่เขาคิดยังไงบ้างเนี่ยเนี่ยอ่านี่จะอะไรกันแต่ bagaimana อย่างภาษาอังกฤษบ้างเนี่ยเราจะเป็นกองไทยแลนด์ที่มาตั้งกับมาเลเซียนี้จะมาระเสไปยังไงบ้างนะครับอาจารย์อาจารย์เป็นแบบว่าในฐานะจากอาเซียนที่อยู่ข้างบ้านก็มีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันมากเลยทีเดียวที่มาอยู่ที่นี่ก็มีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันมากเลยทีเดียวที่มาอยู่ที่นี่ก็มีความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน dengan Thailand memang kuat. Jadi kalau macam uh, Thailand menang pun kita suka, Malaysia menang pun kita suka. Jadi tapi kalau kita berlawan, kita berlawan dengan cara yang sebenar-benar berlawan. Okay. Dan, tapi di luar, kita tetap berlawan. Ya, apa? Kau kau bawa ni, Thailand dan Malaysia ni kau kira apa? Bukan kawan kan? Kau kau tolong aku sah. Welcome kau kira apa? Bukan kawan Dia Kau kau tolong aku sah. Welcome kau kira apa? Bukan kawan kan? Kau kau tolong aku sah. Welcome kau เขาก็เชียร์ไทยเวลาที่เขาแข่งเนี่ยเราก็เชียร์กันแ,กแต่ว่าเวลาที่เรามาแข่งกันเนี่ยเราก็ต้องสู้กันอย่างเต็มที่แล้วก็หลังจากนี้ก็จะพักค่ะเดี๋ยวพี่เป็นนี่เป็นเป็นชิอ่าระหว่างสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนะคะแล้วตอนนี้ขอก่อนจะลากันไปขอให้พี่นำเชียร์ให้เราดูให้ชาวไทยทั้งประเทศได้ดูอีกหนึ่งนัดจะได้ไหมเอ่ยอ่าวากิตัวนี้แล้วก็สุดต่าง

get तक बोले गा सको के